นเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ การลดน้ำหนักนะคะ ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์ของการลดน้ำหนักค่ะ จาก 85 กิโลนะคะ ว่าเราลดน้ำหนักยังไง แล้วก็รับมือจากการโดนบูลลี่ แล้วก็คำพูดถากถาง ของคนอื่นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้กันนะคะ ค่ะเพื่อนๆเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเราไม่ใช่คนอ้วนกรรมพันธุ์นะคะ แต่ว่าเราอ้วนเกิดจากการกินนะคะ กินในที่นี้คือกินทุกอย่างค่ะ ทุกอย่างจริงๆ ไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะคะ คืออยากกินกิน นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่เรียนมหาลัยปี1เราเริ่มมาจากตรงนั้นก่อน ต้องบอกก่อนว่าเราน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 46 47 48 จะอยู่ประมาณนี้ไม่เคยขึ้นจากนี้เลยนะคะ จนขึ้นปี 2 น้ำหนักเราขึ้นมาอยู่ที่ 60 ค่ะ เกิดเนื่องจาก เราไปกินหมูกระทะทุกวัน ทุกวันเลยจริงๆนะคะเพื่อนๆ แล้วมีวันหนึ่ง เพื่อนเรา ได้ มาพูดกับเราว่า เฮ้ยแก แกเตี้ยลงหรือเปล่า เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมคะ ซึ่งมันทำให้เราฉุกคิด คือเราสูง 165 นะคะ การที่ มีคนมาทักเราว่าเตี้ยลง คือเขาไม่ได้พูดตรงๆไงคะว่าเราอ้วนขึ้น การที่คนที่ตัวสูง โปร่งเพรียวแต่ก่อนเนาะ พออ้วน เราจะดูเป็นเตี้ยนะคะ เตี้ยๆตันๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ตอนนั้นเราก็ยัง โอ้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลด ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไร จน มีวันหนึ่งแฟนของเพื่อนบอกว่า ทำไมเดี๋ยวนี้อ้วนจังอะ อ้วนจนแบบมันดูไม่ได้แล้ว แล้วตอนนั้นเราไม่ได้ขาวนะคะ คือไม่ได้ขาวมาก ตอนนี้ก็ไม่ได้ขาวมากนะคะ คือ ค่อนข้างที่จะเป็นผิวออกเหลืองๆเนาะ มันก็กลายเป็นคนอ้วนเตี้ย แล้วก็ดำ ค่ะ แล้วก็จากวันนั้นนะคะ ก็ทำให้เราเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย มันไม่ได้แล้วนะ เราต้องลดน้ำหนักแล้วนะ เราก็ออกกำลังกายค่ะ ไปวิ่งที่ สวนสาธารณะค่ะ ทุกวันเลย จนน้ำหนักเราลงมาอยู่ที่ประมาณ 50 กว่า ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 53 54 ประมาณนี้ค่ะ เราก็ถือว่า โอเค พอใจแล้ว แต่ก็ยังไม่วายค่ะ คือ มีคนพูดถึงเราเนาะ คือก็ เพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าพอพูดถึงเราปุ๊บ เขาก็จะบอก อ้อ ก็คือเป็นพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ อีอ้วนๆ เห็นบ่ อีเตี้ยๆอ้วนๆน่ะบ่ อีดำๆน่ะบ่ ประมาณนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เรา รู้สึกแย่นะคะว่าแค่เราอ้วนขึ้น ทำไม เราถึงโดนอะไร คำพูดคือเยอะนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้แต่มันเยอะมาก จนเรารู้สึกว่า โอเค เราจะเอาทุกอย่างมาเป็นแรงผลักดันของเรา อันนี้คือครั้งแรกแล้วนะคะ เราลดน้ำหนักลงมาได้แล้ว หลังจากนั้นเรารับปริญญา แล้วก็ทำงานปกตินะคะ แล้วก็ได้งานทำที่บริษัทเอกชนที่หนึ่งเนาะ แต่เราป่วยตรงนี้แหละค่ะพีค หลังจากที่เราป่วย น้ำหนักเราดีดขึ้นมาเป็น 85 กิโลกรัมค่ะ แต่ตอนนั้นเราก็กินจริงนะคะ ยอมรับว่ากินเยอะมาก กินทุกอย่าง แล้วอีกอย่างเพราะเราเครียดด้วยไงคะ เราป่วยตอนนั้นเป็นหมอนรองกระดูกนะคะ ก็คือเป็นเส้นประสาท หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท นั่นแหละค่ะ แล้วก็เราเครียด คือเราเครียดเราก็กินไงคะ กิน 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 จนมันขึ้นมา 85 กิโลกรัม กลายเป็นว่า อ้าว ทีนี้ฉันไปหาสมัครงาน สมัครงานยากแล้ว ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คิดแล้วว่า เราควรลดน้ำหนักได้แล้ว มันไม่โอเคแล้ว กับหลายๆอย่าง เราก็เลยตัดสินใจคือช่วยงานที่บ้านนะคะ แล้วก็ตั้งใจคือจะสอบไปต่างประเทศ แต่การสอบไปต่างประเทศ เขาก็มีการชั่งน้ำหนักไงคะ ใครเขาอยากได้คนอ้วนไปทำงาน ถูกไหม แต่เราโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ คือครอบครัวเราคอยพยุงทุกอย่าง เวลาเราล้มก็คอยช่วยเหลือทุกอย่าง อันนี้คือต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องชายเราด้วย คือกำลังใจค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้พอเราเริ่มลดน้ำหนัก เราจะทำยังไงดีล่ะ จุดสตาร์ทของเรานะคะ คือไม่ใช่ว่าเราไม่เคยใช้ยาลดน้ำหนักนะคะ ยอมรับว่าเคยใช้ยาลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็ผลที่ได้คือกลับมาอ้วนเหมือนเดิม ผลข้างเคียงเคยเจอมากับตัวค่ะ ใจสั่น เหนื่อยนะคะ แล้วก็เวียนหัว อันนี้คือคนที่ใช้ยาลดน้ำหนัก แล้วก็เคยแพ้นะคะ ก็จะรู้ว่าจะเป็นอาการเดียวกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้เลย หรือบางคนอาจจะรุนแรงกว่านั้นนะคะ จนสุดท้ายแม่เราบอกว่าไม่ต้องกินแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นบ้านะคะ อันนี้คือแม่เราพูดจริงๆนะ แต่มันก็มีให้เห็นนะคะว่ามีคนอาการแบบนั้นจริงๆ แต่เราอยากผอมไงคะ แล้วเราก็ไม่รู้เราจะทำยังไง สุดท้ายก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตค่ะ วิธีลดน้ำหนัก ทำยังไงบ้าง คนที่อ้วนๆเขามาผอมได้ เขาทำยังไงบ้าง เขาลดยังไงนะคะ สิ่งแรกที่ต้องมีค่ะ สำหรับคนที่จะลดน้ำหนักคือ 1 วินัยค่ะ วินัยสำคัญที่สุดแล้วนะคะ ถ้าไม่มีวินัยข้ออื่นจะทำไม่ได้เลยนะคะ ข้อ2ค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายในที่นี้คือไม่ต้องออกเอาเป็นเอาตายก็ได้ค่ะคือเข้าใจนะคะว่า บางคนยุ่งทำงานยุ่งจริงๆแต่ว่าเราตอนนั้นคือเราอยู่บ้านไงคะเราก็มีเวลาเรายอมรับว่าเราออกกำลังกายหนักมากในช่วงนั้น การออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆแนะนำคือตอนเช้า คือกั้นใจนิดนึงค่ะใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าต้องทำงานเยอะๆลุกขึ้นมาออกสัก10หรือ15นาทีก่อนที่จะไปอาบน้ำไปทำงานนะคะคือตอนเช้ามันเบิร์นได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตนะถ้าเราออกเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะคือเช้าแล้วก็หลังจากกลับที่ทำงานเนาะก็เอาสัก10ถึง15นาทีก็ได้ค่ะถ้าเพื่อนๆเหนื่อยลองดูนะคะทำให้มันเป็นวินัยค่ะ แต่ว่าการออกกำลังกายเราต้องบอกก่อนนะคะว่าพยายามเปลี่ยนวิธีออกกำลังกายด้วยเพราะว่าการที่เราออกแบบเดิมๆแบบซ้ำๆแรกๆมันเบิร์นค่ะแต่ว่าหลังๆร่างกายไม่เบิร์นแล้วนะคะเพื่อนๆคือร่างกายมันจำสิ่งที่เราทำค่ะเราต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะกับการออกกำลังกาย แต่สำหรับเราวิธีของเราเราออกกำลังกายคือเช้า1ชั่วโมงเย็น1ชั่วโมงอันนั้นจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้นะคะพูดถึงช่วงตอนที่เราลดจาก85ลงมาจริงๆ ตอนเช้าเราก็ไปวิ่งตอนเย็นเราก็วิ่งคาร์ดิโอ ก็จะหมุนสลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย จน น้ำหนักเราลงมาค่ะจาก85ตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณ74ภายในประมาณแค่ไม่ถึงเดือนมั้งคะ คือลดเยอะมากจริงๆค่ะ ค่ะข้อ3นะคะเพื่อนๆข้อนี้ล่ะค่ะยากสุดแล้วก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีการกินนะคะจากที่เรากินแต่ของมันของทอดนะคะก็คือไม่ใช่ให้งดค่ะแต่ให้ลดค่อยๆลดนะคะค่อยๆลดลงมาสำหรับเราคือ เรา หักดิบค่ะคืองดเลย ไม่กินเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ช่วงแรกไม่กินเลย งดทุกอย่างน้ำอัดลมนะคะก็ไม่กินน้ำหวานก็ไม่กินกินแต่น้ำเปล่าแต่น้ำเปล่าบางทีเราก็ซื้อที่เป็นผงคอลลาเจนนะคะก็มา เขย่าเขย่าผสมกินไปด้วยนะคะก็จะรักษาพวกผิวเราไปด้วย แล้วก็ การกินนะคะ ตอนเช้าถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้กินกาแฟดำนะคะกับน้ำส้มแก้วหนึ่ง ตอนกลางวันอันนี้เรากินได้ตามใจเราเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่ตามใจกินแต่ของมันของทอดนะคะเราต้อง วัดปริมาณด้วย คือเพื่อนๆรู้ดีค่ะ ว่าอันไหนกินแล้วมันจะทำให้อ้วนเนาะ ก็ให้ลดปริมาณลง คือไม่ใช่กินไม่ได้นะคะ กินได้ แต่ว่าคือถ้าคุณอยากกินแบบนั้นให้ลดปริมาณค่ะ ให้กินในปริมาณที่น้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอาหารคลีนก็ตามสบายเลยค่ะ กินได้เลย ส่วนตอนเย็นในช่วงลดน้ำหนัก 1 อาทิตย์แรกแนะนำให้เป็นแค่แอปเปิลค่ะ 1 ลูกกับน้ำเปล่านะคะ ตอนดึกเชื่อค่ะว่าทุกคนต้องเป็นแรกๆในการลดน้ำหนัก คือจะเป็นปัญหาช่วงกินช่วงดึกนะคะ ตอนดึกก็แนะนำเป็นแอปเปิลนะคะ แต่ถ้าใครติดพวก snack ก็คือพวกขนมขบเคี้ยวนะคะ ให้แนะนำเป็นพกแอปเปิลเอาไว้เลยค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลคือดีมากๆค่ะ แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจกินแอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็ไม่ใช่ไม่อ้วนนะคะ แอปเปิลก็มีแคลอรี่เหมือนกัน ให้เรานะคะกินน้ำเข้าไปก่อน ถ้าเกิดว่าเราอิ่ม ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกินแอปเปิลเข้าไปนะคะ คือพยายามดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่เรา diet นะคะ ก็พยายามให้ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ก็จะช่วย ในเรื่องของผิวเราด้วยนะคะ ในการดื่มน้ำ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ คือเขาใช้วิธีนี้จริงๆนะ ลดน้ำหนัก ประมาณ 4 เดือนค่ะ น้ำหนัก ตอนนั้นจาก 85 ลงมาเหลือแค่ 54 ถึง 55 กิโลประมาณนี้ค่ะ คือลดเยอะมากค่ะเพื่อนๆ คือเขาคิดว่าเขาใช้เวลาน้อยนะคะ ในการลดน้ำหนัก แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าใครอยากลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนเราจะมีให้ว่าต้องทำยังไง ทำแบบเราได้เลย แต่บอกเลยนะคะว่า โหดมาก แต่ได้ผลมากเหมือนกัน แต่สำหรับคนที่ อย่างอยากไปงานแต่งแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ล้อเล่นนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาบอกกันนะคะ ก็จะมาแชร์กัน ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกับคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สรุปค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่ต้องมีคือ 1 วินัยนะคะ 2 ออกกำลังกายค่ะ 3 ปรับเปลี่ยนวิธีการกินนะคะ กินได้ค่ะ แต่ว่าให้กินอย่างมีระเบียบวินัยนะคะ กินได้ค่ะของมันของทอด แต่ต้องลดปริมาณแล้วก็รู้ว่าต้องกินเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่กินตามใจปาก แต่ให้กินในปริมาณที่เราคิดว่าโอเคฉันพอใจแล้ว คือกินให้หายอยากค่ะ ไม่ใช่กินให้อิ่มนะคะ ลองดูค่ะเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของการโดนบูลลี่ ในเรื่องนี้ อยากจะบอกว่าเพื่อนๆเอาคำพวกนั้นมาเป็นแรงผลักดันนะคะ ไม่ต้องเก็บมาทำร้ายจิตใจของตัวเอง แต่ว่าให้เก็บมาเพื่อเป็นแรงผลักดัน ค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครนะคะ ให้พูดถึงเราในแง่ดีได้ แต่เราก็ไม่ต้องเอาชีวิตเราไปแขวนไว้กับคำพูดของคนอื่นนะคะ ให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เอาคำสบประมาทพวกนั้นค่ะมาเป็นแรงผลักดันให้เราไปถึงจุดหมายให้ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่จะทำ อยากให้ตั้ง passion นะคะ คือตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณก็มุ่งไปทางนั้นค่ะ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ เราจะทำมันได้ดี แล้วก็ทำได้สำเร็จเร็วด้วย อย่างเขาคือเขาต้องการลดน้ำหนักที่จะไปทำงานต่างประเทศ แต่ว่าตอนนั้นจะเป็นสอบงาน ไปประเทศประเทศหนึ่งเนาะ ไม่เอ่ยประเทศละกัน แต่ว่าจะเป็นงานสอบไปนะคะกับกรมแรงงาน แต่ว่ามันก็จะมีให้วัดน้ำหนักเนาะ ซึ่งถ้าน้ำหนักเกินมันก็ไปไม่ได้ไงคะเพื่อนๆ แล้วใครเขาอยากจะได้คนอ้วนไปทำงานมันก็เทอะทะถูกไหม เนี่ยแหละค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองตั้งเป้าหมาย ลองคิด แล้วก็ลองเก็บคำดูถูก คำเหยียดหยามนะคะ เอามาเป็นแรงผลักดันค่ะ ตัวเองให้ไปถึงให้สำเร็จในจุดที่เราต้องการได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปพูดสับสนวนไปวนมาก็แนะนำได้นะคะ เพิ่งหัดลงคลิปเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ